นำบริษัททัวร์ ซี วี Tech จากประเทศกัมพูชา และก็ประเทศเวียดนาม ก่อนที่จะนำเข้าไปสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับกราบเรียนเชิญคุณวสันต์
เคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างเป็นประสิทธิภาพต่อไป ที่มีความต้องการหลากหลายรูปแบบได้อย่างครบครันมากขึ้น ทั้งนี้วสันต์ เต็มศิริพงศ์นายกสมาคมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้ความสนใจเข้าร่วมงาน พื้นที่เจรจาธุรกิจที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในภาคตะวันออก และงานกีฬาจังหวัดชลบุรี ผมจึงขอขอบคุณภาครัฐทุกหน่วยงานที่ร่วมกันบูรณา
คุณทิติพันธ์เพชรตระกูลรองนายกเมืองพัทยาได้กล่าวต้อนรับกลุ่ม buyer และ seller ทุกท่านด้วยครับกลับไปเจอ
กลุ่มที่พามาเนี่ยไม่น่าจะไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ นอกจากนั้นอีกสิบหรือที่ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ ทีเซ็ป มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
นายกเมืองพัทยา ดิฉันถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ในวันนี้ ทุกท่านประทับใจและกลับมาเที่ยวในครั้งต่อๆไป ดิฉันขอถือโอกาสนี้ Afternoon. Thank you very much.
ขอบพระคุณครับท่านทิติพันธ์เพชรตระกูลได้รับเกียรติจากท่านวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็
ของผมเนี่ยในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และก็ต้องกล่าวในนามของ จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ ว่าวันนี้ มีความยินดีอย่างมากนะครับไปจนที่จริงแล้วในเขตพื้นที่มันจะสุดแค่จอมเทียน นะครับ แล้วก็ได้ให้การสนับสนุนในการจัดงานพัทยา Travel Mart ขึ้นมานะครับ พัทยาเนี่ยนะครับ พวกเราหลายคนยังอำเภอเดียวที่มีพระราชวังฤดูร้อนของพระมหากษัตริย์ไทยที่ได้สร้างไว้ตั้ง เกาะสีชัง นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยแต่เกาะล้านที่บางละมุงที่พัทยา
ร่วมกัน ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ
พร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับ